ครับวันนี้ได้มาเที่ยว ดูชาวประมงเก็บหอยเก็บปูนะครับ เพื่อเอาขึ้นมาสดๆเลยครับ กว่าจะได้ออกมาเป็น ได้เก็บปูเก็บหอยแต่ละอย่างมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับดูแล้ว โอ้ อันนี้กว่าจะเสร็จนี่ มาแต่มาขึ้นมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ยดูแล้ว
อ๋อออกออกเรือไปตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งตีสองอะจ้ะ
ฮะ
กว่ากว่าวันวันหนึ่งกว่าจะเสร็จก็ประมาณ
เยอะก็เย็นมืด
เที่ยงบ่ายบางทีก็มืด
โอ้โห แล้วเราก็มานั่งเก็บอย่างนี้อีกครั้งนึง
ใช่จ้ะแล้วก็ต้องเอาไปปล่อยอีก
โอ้ไม่ปล่อย
ปล่อยแล้วก็เก็บแบบนี้ทุกวัน
อืม โอ้นี่นะครับคือชีวิตของชาวประมงนะครับ ออกไปกว่าจะได้ปลามา อ๋อเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ ซื้อของทะเลมัน แต่เจ็บใจตรงที่ว่าพอข้าวไปมันขายแพงกว่าราคาที่เราขายให้เราเราขายไปมากนะเนาะ อืม แต่นี่
ต่างจังหวัด
ที่นี่จะเป็นปูถ้าเอาขึ้นมาประมาณโลเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่ไซส์ค่ะ
ไซส์นะถ้าใหญ่ที่ใหญ่สุดว่า
ตั้งแต่ ตั้งแต่สองร้อย
อ่า
ร้อยห้าสิบ
โอ้
เมื่อกี้นี้ชาวประมงบอก จับปูสดๆขึ้นมานะครับ ตัวใหญ่ๆหน่อยก็แค่
ถ้าปูที่มันยังสดสดหน่อยก็แพงหน่อยอย่างเงี้ยนะ
สองร้อยห้าสิบ แต่ไปที่ร้านอาหารเมื่อกี้ผมไปนั่งรับประทานอาหาร
ครับนี่ครับนี่คือเรือประมงเล็กที่
ตรง ตรงตีนสะพานนี่เองใกล้ๆออกไปไม่
มาวิ่งขายไปลอย
ออกไปไม่กี่เมตรเนี่ย กิโลละพันครับ
ก็ได้ปลามาแล้วก็เก็บ
หอยก็เหมือนกัน เป็นพัน ราคามันแตกต่างกันมากโอ้โหไม่ไหวครับ
ก็เหนื่อยครับดูแล้ว นะครับนี่คือเป็นชีวิต
สงสารชาวประมงเนาะ
เป็นสภาพชีวิตของชาวทะเลครับ นี่ก็เรียกพูดง่ายๆเป็นอันนี้ประมงชายฝั่งพูดง่ายๆคือประมงชาวบ้านอย่างพวกเรา ผมอยากรู้ว่าบางทีเราอยากจะมาตกปลามันเป็นเรือแบบไหนเรือตกปลา
อ๋อเป็นเรือแบบนี้ค่ะเป็นเรือใหญ่
แบบนี้ครับแต่มันใหญ่
อ๋อ
มีที่นอนมีเก๋งมีตรงห้องน้ำเสร็จ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ใช่
อย่างนี้ตกปลาไม่ได้
เป็นเรือตกปลาโดยเฉพาะ
ตกได้ครับนี่ก็ตกหมึกตกปลาได้เหมือนกันแต่ว่าไม่มีห้องน้ำ
อ๋อรู้จักมันรู้ราคาไหมมันแพงไหม
ก็ตามที่แจ้งออกนะในวันกับคืนก็แปดพัน
แล้วแต่ว่าไปค้างคืนหรือไม่ค้าง
อ๋อค้างเกินก็แพงหน่อย นี่นี่นี่เตรียมจะออกเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมจะไปวางอวนครับ
ไปลองเที่ยวไหม
หลอกตั้งแต่ตอนนี้เลย โอ้ ตะวันเลย
เมาขึ้นนะ
โอ้ยไม่ได้แล้ว เมาขึ้นแย่เลยอย่างเงี้ยโอ้นี่ครับนี่ชาวประมงเตรียมออกแล้วครับเนี่ย เนี่ยเช้าขึ้นมาพอเก็บเสร็จปุ๊บก็เตรียมไปวางอวนต่อนะครับ
เดี๋ยวที่หนึ่งที่สองก็ตื่นใหม่
ครับนี่ชีวิตชาวประมงจริงๆนี่
เที่ยวได้
<laughs> ไม่ไหวครับไม่ไม่เคยนั่งเรือไม่เคยนั่งเรือน้ำเมาแย่แน่
เมา
ครับ
เมายิ่งกว่าเมาเหล้าอีกนะ
เอาครับ เมาเหล้านะเมาเหล้าก็ตื่นมา
<laughs> ครับชาวประมงบอกว่า เรือแบบนี้มันจะกระดกกระเดกกระดกนะแต่ถ้าไอ้แบบที่เป็นลำนอนก็บอกว่าอันนั้นใช้เอาเอาไปตกปลาได้นะ ครับนี่สะพานเรือนาเกลือนะครับ อันนี้เป็นเรือประมงที่ ตอนนี้ก็รอเวลา พอเย็นมาน้ำขึ้นมาก็จะออกนะครับ โอ้เยอะเรือมันเยอะมาก ออกทะเลแล้วก็คงเต็มทะเลนะครับ นี่ดูมาดูบรรยากาศครับ ยาวนู้นสะพานไปไกลโน่นเลยครับ โน่นนะครับไปแล้วครับเรือลำนั้น เรือเล็ก เรือพวกนี้ก็บอกว่า เหมาตกปลาไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีห้องน้ำ ภาพเราครับ หมดจริงๆพังมาแล้วหมด หมดอายุไข
ครับนี่เป็นร้านอาหารนะครับ ที่เรามานั่งรับประทานนะครับเป็นวิวข้างๆร้าน ซึ่งอยู่ตรงสะพานนาเกลือนะครับ ก็สวยงามครับ